จะมาแง้มกันนะฮะ
เฮ้ย ทางเลยวะ
ฮะ อันนี้คือทุเรียนกวนนะฮะ
ของคีรีวงศ์
เดี๋ยวเรามาชิมกันแกะไม่เป็นครับ สงสัยจะไม่ได้กินครับเพราะแกะไม่ แม่
ไอ้นี่พี่เดาอะนะเนี่ยเอาแม่เดาอะเนี่ย
แม่
เรียกพี่
รี
เรียกพี่เลยก็ได้
กินเป็นไหมจ๊ะ
เขาหักเอาใช่ไหมฮะ
หักทั้งสองข้างนะ
หักท้าย
ต้องหักทั้งสองข้างแล้วลูดเชือกออกเบาๆค่ะ
อ๋อ
ถึงบางอ้อแล้วนะ
ครับ
ถึงบางอ้อแล้วนะ
ครับ
ไอ้ที่เก็บไม่ถูกเมื่อกี้อย่าทายนะ
ต้องกินโชว์ด้วยใช่ไหม เยี่ยมครับของฟรี เยี่ยมครับของฟรี
สัมผัส แห้งๆกลิ่นหอม จ้ำนะ จ้ำจริง
ติดฟันด้วย
ติดฟันนะ
กินดี อร่อยใช่ไหม
แม่มีเบี้ยไหม
มีแบงค์500อยู่บนรถ
กูจะซื้อฝากก่อน
จะซื้อไปฝาก
ฉันจะซื้อไปกินเองน่ะ ฉันจะซื้อไปกินเองน่ะ